สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ที่มันผ่อนคลายกันบ้างนะครับ กับการจัด tier list สกินทั้งหมดในเกมนี้นะ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนสกินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สกินแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังเก็บได้ไม่หมดหรอกก็ยังขาดอีกทั้งหมด สี่ สกินนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมคอนเทนต์เกี่ยวกับ tier list ประเภทพวก พี วี พี พี วี อี ผมไม่ค่อยทำนะครับ สาเหตุเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เพราะว่าอย่างพวก arena ก็มีคุกกี้ meta เปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยในพวกการลุยด่านก็เช่นกันตัวใหม่เข้ามา ก็มีตีเข้ามาแทนที่ตัวเก่าๆนะครับ ผมจึงไม่ค่อยนิยมทำคอนเทนต์ประเภทนั้น เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนบ่อยๆไงทุกเดือน แบบผ่านไป สาม เดือน หก เดือนคนกลับมาดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะเป็นปัจจุบันเท่าไหร่แล้ว ผมเลยไม่นิยมไม่นิยมทำนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับเป็น tier list ขำๆและการสำหรับสกินทั้งหมดในเกมนี้ โดยอิงตามความรู้สึกของตัวผมเองนะครับ เพื่อนเพื่อนเห็นต่างยังไงคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ โอเคก็สำหรับตัว ระดับนะครับ ผมก็จะแบ่งให้เป็นระดับสี่ทั้งหมด สี่ ระดับประกันนะครับ จะมี Tier S A B C แต่ก็จะไม่ได้จัดให้ดูเป็นชัดเจนนะครับ ก็จะพูดตามความรู้สึกแล้วก็จัดประเภทให้อยู่ว่ามันอยู่ rank ประมาณไหนนะครับ ก็ไม่ได้จริงจังมากนะ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ตัว ตัวสกินนะครับที่เพิ่งรีวิวไปเลยนะ อย่างเจ้า White Pearl นะครับ ก็เป็น Legend Legendary Legendary ของลูกรักเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใสๆน่ารักดีนะครับ แล้วก็ชอบตรงที่มันเปลี่ยนเสียงภาพเป็นแบบอ่อนโยนนะ ก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นเวอร์ชัน Dark นะครับ เป็น Legendary เหมือนกันนะ ซึ่งเข้ามาพร้อมกับซอเบนะครับ สำหรับ สามตัวนี้ผมค่อนข้างชอบหมดเลยนะ ก็คือให้ S หมดเลยนะครับอ่ะแล้วก็ Legendary ตัวสำหรับนางฟ้าทะเลเนี่ย ผมว่ามันสวยงามดี แล้วก็ความสวยงามเป็นตามนี้อ่ะก็ผมให้ S เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าตัวที่มาคู่กันอย่างเจ้าแสงจันทร์เนี่ยผมดูว่ามันดูออกจะดูตลกไปนิดนึงโดยเฉพาะตรงที่ตาทาสีตานะครับเป็นสีขาวอย่างเงี้ยมันดูแบบออกเท่มากกว่านะครับ จะจะเป็นแบบรูปร่างเดิม original ผมค่อนข้างจะชอบกว่า ผมจึงให้ตัวนี้เป็นระดับ A แล้วกันนะครับ แล้วก็ Rockstar กับเจ้า Shining Glitter เนี่ย เข้ามาพร้อมกันนะครับกับเนี่ยอีก สองตัวก็คือพาเฟ่กับเจ้าหมาป่าเนี่ยสำหรับ Rockstar Rockstar เนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะ ชอบแบบ original มากกว่า อันนี้มันจะดูแบบเออแปลกๆไปนิดนึง แล้วก็ของ Shining Glitter เป็นสกินของ Oven Bake นั่นแหละ ผมชอบ original มากกว่า สองตัวนี้ผมให้ระดับ B แล้วกันนะครับ ไม่ได้ชอบมาก อ่ะส่วนพาเฟ่เนี่ยผมให้ประมาณระดับ A นะ อืมแล้วก็ของหมาป่าเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับ ให้ระดับ S เลยโดยเฉพาะเจ้าที่ใส่กล่องใส่กีตาร์นะครับที่เป็นลูกกระดูกหมาเนี่ยโคตรชอบ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นสกินที่เข้ามาพร้อมกับโหมดหมึกนะโหมดตีหมึกยักษ์ก็สีทองอลาม ก็ดูสวยดีแต่มันดูเหมือนหมึกย่างมากกว่านะครับ ตัวนี้ผมให้ประมาณ A แล้วกันนะ อ่ะสำหรับเจ้า ชื่ออะไรนะตัวนี้ลืมชื่อไปแล้ว อ่ามาการีนแล้วก็เจ้าทาตาแตงนะครับมาการีนมันก็ดูเหมือนแบบใส่ ตัวชุดก่อนครับยุคกลางก็มันดูตลกตลกอ่ะแล้วก็ของป้าทาร์ตเนี่ย <laughs> ดูเหมือนจะไปแบบเต้นโชว์อ่ะเป็นสาวนั่งดิ้งนะครับสองตัวนี้ผมดูตลกอ่ะก็เลยให้ B แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ไตพาโคนะครับทั้งสามตัวนี้ค่อนข้างเท่หมดเลยนะครับผมให้ A แต่ไม่ได้ถึงกับชอบที่สุดนะ แล้วก็พวกที่มาเข้ามาพร้อมกันนะครับเป็นกองเชียร์ก็จะมีมัดแลนเจ้าหมาล่าแล้วก็เจ้า ลาเต้นะครับ ถามตัวนี้ผมให้ประมาณกลางๆนะครับให้ B แล้วกันไม่ค่อยชอบมากเป็นพิเศษอย่างเจ้ามาร์แลนด์เนี่ยผมว่าชุดของค รัดแคมอ่ะดูเท่กว่าแล้วก็ซีรีส์ที่เป็นกลุ่มดวงดาวนะครับเท่หมดเลยนะเอแคร์พี่น้องเซียนที่ชอบเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เจ้า ชื่อไวเบอรี่อ่าแล้วก็คิมยูนิคอนนะครับเท่หมดเลยแต่ว่าผมให้ที่ชอบเป็นพิเศษคือตัวฟินองเซียผม S ให้ S เลยนะครับอีกสามตัวก็ให้ประมาณ A นะครับ ต่อมาจะเป็นพ่อดานะครับอันนี้เป็นชุดฤดูหนาวของพระราชานะก็ดูเท่ดีนะครับผมให้ประมาณ A นะครับ Manager S นะครับก็ให้สัก A นะครับแล้วก็ Bad โฟร์เนี่ยเท่หมดเลยนะให้ A หมดเลยแต่ว่าไม่ได้ชอบเป็นพิเศษอืม อ่ะอันนี้ของรัดแคมนะครับเอสเปรสโซ่กับเจ้ามาร์แลนด์มาคู่กันเลยนะอันนี้ผมให้ให้ S ทั้งคู่นะครับค่อนข้างจะชอบโดยเฉพาะมาร์แลนด์เนี่ยทีมนี้แบบดูเท่บาดใจมากๆอ่ะสำหรับอันนี้ของเพียววานิลานะครับก็น่าจะเป็นชุดเดียวเลยแหละนะตอนนี้นะครับก็เท่ดีแต่ว่าผมไม่ได้ชอบมากก็ให้ประมาณ A นะครับเป็นชุดแบบกล้าวใจดีอ่าต่อมาก็จะเป็น เค้กเวเวตนะครับเวอร์ชันแบบถือกรรไกรนะครับก็เท่ดีให้ A นะครับอ่ะซีรอนสีทองนี่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับให้ S เลยแล้วก็ความได้ยากก็คือต้องลุยศึกผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับให้ได้ครบถึงหกสิบ wave นะครับใครยังไม่ได้ก็ไปเก็บนะช่วงนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าซากุระนะครับอันนี้ทีม เจ้าสาวนะครับของ S เช่นกัน อันนี้ของเป็น ทีมฤดูหนาวนะครับของเจ้า บุยฝ้ายก็โอเคกลางๆนะครับประมาณ A อันนี้ก็ชุดของเจ้าพาเฟ่นะครับให้ A เช่นกัน อ่านี่ทีมไฮโซนะครับ ของสปาร์กิ้งก็ประมาณ A นะครับอ่านี่มาคู่กันนะครับสวยเป็นพิเศษเลยสำหรับคู่รักคู่นี้โกโก้แล้วก็มีช็อกโก้นะครับผมให้ S ทั้งคู่นะครับดูไฮโซมาก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นหัวหน้าหัวหน้าทีมหมอลำนะครับโฮลิเบอรี่จริงๆผมชอบชอบค่อนข้างชอบนะแต่พอเข้ามาพร้อมกับอ่ะพอไปจับคู่กับทีมที่เป็นทีมนักดนตรีแล้วมันค่อนข้างจะดูโดดๆนะก็ให้ S เช่นกันนะค่อนข้างจะชอบ อ่านี้ก็จะเป็นทีมฤดูหนาวของเจ้าจิ้งจอกนะครับให้ A อันนี้จะเป็นก๊อปเกรด A ของเพียววานิลานะครับแต่งให้ S เลยแล้วกันนะครับในความแบบเออได้อยู่ แล้วก็นี่พวกทีมฤดูหนาวนะครับมีสาวเจ้าป่าน้ำตาลหิมะอืมโอเคก็ดูสวยดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบเป็นพิเศษก็สัก B นะครับ อ่านี่จะเป็นทีมฮาโลวีนนะครับ ในทั้งหมดเนี่ยผมชอบเคฟสตรอเบอรี่มากที่สุดนะดูน่ารักดีแก่นๆดูสมวัยดีส่วนอื่นก็ดูเป็นธีมฮาโลวีนกลางๆนะครับอ๋อลืมบอกไปเคฟนี่ผมให้ S ให้ S เลยนะส่วนสามตัวที่เหลือนี่ให้สักประมาณ B แล้วกันอ่ารวมนี้ด้วยอ่าอันนี้จะเป็นพวกธีมอะไรอ่ะ เป็นสีแดงอ่ะเออทีมทีมไฟร้อนแรงอะไรประมาณนี้แล้วกันนะเอาเนื้อพวกนี้เหมือนกับย้อมสีเฉยๆอ่ะให้ประมาณอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอีกตัวนะครับทั้งหมดนี้ก็ให้สัก B นะครับ อ่านี้จะเป็น skin แรกของนางฟ้าทะเลเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ให้ประมาณ A แล้วกัน อ่านี่ก็ของเจ้าฉลามเชอร์เบตนะครับดูน่ารักดีให้ A อ่านี่เหมือนผู้บัญชาการเหมือนนายกเทศมนตรีนะครับของอาร์มอนก็ให้ S เลยนะครับชอบอันนี้เป็น แวมไพร์ย้อมสีนะครับย้อมสีทองนะครับผมให้ B นะอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันเล่นง่ายนิดนึง พันแผลนะครับของเจ้าชายดาร์คช็อกโก้นะครับผมให้ B นะ อันนี้เป็นพวก limited นะครับจริงๆสวยทุกอันนะทุกอันทุกตัวเนี่ยผมให้ A หมดเลยยกเว้นของเจ้าชายเนี่ยมันดูแบบ เนี่ยดูอะ <laughs> คิ้วก็หายมันดูไม่ค่อยตรงปกนะครับดูมันตลกตลกครับผมให้ B นะครับสำหรับของเจ้าชายดาโกโก้นะในในทีม limited เนี่ย นั่นก็สวยนะครับเป็นซีรีส์เกาหลีอืม สวยทุกตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ขอข้ามไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันมี skin ค่อนข้างเยอะของ บี ที เอส นะครับ มีทั้งหมดหลายเพลงอยู่แต่ว่าที่ผมชอบใส่มากที่สุดจะเป็นชุดโทนสีขาวดีนะครับ พวกนี้ผมให้ประมาณ A นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก rare และ rare นี่มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากเข้ามาช่วงแรกๆก็คือไม่ค่อยมีความเป็นเอกลักษณ์มากมากนักนะครับก็พวกนี้ให้ประมาณ B นะครับหมดเลย ขอไม่ไม่แยกละกันแล้วก็อันนี้จะเป็นของทีมวันคริสต์มาสนะครับอันนี้ก็ดูตลกดีนะครับอันนี้ขออนุญาตให้ C เลยนะไม่ชอบเป็นพิเศษเอาเจ้าชายดาโกโก้มาทำเป็นต้นคริสต์มาสนะครับแต่ว่าพวกที่เหลือนี่ของเหล่าทีมคริสต์มาสชุดโทนสีขาวของเด็กๆเนี่ยผมว่าดูสวยดีโดยเฉพาะเจ้า รสนมนี่ชอบเป็นพิเศษรสนมที่ผมให้ S เลยนะนอกนั้นก็อยู่ประมาณ A นะครับอ่ะอันนี้ถึงจะเป็น rare นะครับแต่ว่าผมว่าสวยที่สุดเลยนะ สวยกว่าเจ้าหมึกหมึกสีทองอีกอันนี้ค่อนข้างจะสวยงามมากผมให้ S นะครับสำหรับชุดนี้ของเจ้าปลาหมึกนะโอเคนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับทีม อของเจ้าหญิงนะครับอันนี้นักท่องเที่ยวมะม่วง เจ้าป่าอะไรพวกนี้อันนี้อันนี้ย้อมสีจัดๆเลยเหมือนใบไม้ร่วง ใบไม้เหี่ยว พวกนี้ผมให้ประมาณ B กับ C แล้วกันนะไม่ค่อยเยอะมาก เนี่ยที่เหลือก็ย้อมสีหมดแล้วอ่ะยกเว้นเจ้าซอสพริกนะครับชุดนักโทษนะอันนี้ให้ค่อนข้างดีหน่อยให้ประมาณ A นะครับ โอเคอันนี้ก็สวยดีสำหรับเจ้าราสเบอร์รี่นะครับ เป็นทีมนักสู้นะให้ A นะครับ แล้วก็ให้ประมาณ C นะครับไม่ค่อยสวยมาก เนี่ยพวกนี้คือย้อมสีหมดเลยนะแล้วก็อันนี้ชุดปาร์ตี้วันเกิดนะครับอ่ะในฐานะเป็นพระเอกนะครับให้สัก A แล้วกันนะ โอเคอันนี้ก็สวยดีนะครับ เป็นชุดแบบสบายๆ โอเคที่เหลือก็ย้อมสีประมาณพวกสีนะครับไม่มีอะไรมากอ่ะอันนี้เป็นชุดเดียวที่ใส่เสื้อของเจ้า กล้าหาญนะครับผมให้ประมาณ A นะครับ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ โดยเฉพาะเจ้ารสนมนี่แบบย้อมสีเยอะมากนะรสนมรสกล้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเค อืมไม่มีอะไรนะครับพวกนี้ให้ C หมดเลย ไม่ค่อยสวย เล่นง่ายๆนะครับโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับขำๆสำหรับการจัด tier list skin นะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนบ้างก็มาติชมกันได้แล้วก็ถ้าเหมือนกับมาคุยเล่นนะครับคอนเทนต์สไตล์นี้เพื่อนๆชอบกันหรือไม่เพราะว่าพวกคอนเทนต์สไตล์เทคนิคสาระมีค่อนข้างจะเยอะแล้วทำแล้วมันค่อนข้างจะเครียดนะครับมาผ่อนคลายชวนพูดคุยกันบ้าง อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปก็มาดูกันบ้างนะครับที่ใครที่ยังไม่มี skin กันบ้างนะก็มีเจ้าครีมคอตเต็ดนะครับแล้วก็พวกตัวใหม่ๆอย่างเจ้าดากอนนะก็ยังไม่มีนะครับพวกนี้อ่ะที่น่าสงสัยก็มี legendary อย่างราชีน้ำแข็งนะครับก็ยังไม่มี skin ใหม่นะสตาร์ดัสนะก็ยังยังเพิ่งเข้ามาใหม่ๆยังไม่มี skin เช่นกันแต่ว่าตัวใหม่ๆตัวอื่นที่เข้ามาก็ดันมี skin กันหมดนี่สิ แล้วก็เหลืออะไรบ้างนอกนั้นก็มีกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะมี skin กันครบอ่ายกเว้นตัวนี้นะครับลูกรักผมเหมือนกันนะสมัยก่อนทีม summon อย่างเจ้าฟักทองนะครับอันนี้ก็ยังไม่มี skin ทักคีนะครับเข้าใจว่าทำยากแหละเพราะว่าตัวที่เป็นปุ้มปุ้ยอ่ะมันเป็นจะต้องทำ skin ให้กับตัวปุ้มปุ้ยด้วยอาจจะคิดยากนิดนึง แล้วก็พวกตัวเก่าที่นานแล้วนะครับอย่างเจ้า เอ่อชื่ออะไรนะตัวนี้
เหล่าทหารรักษาการ จงปกป้องประชาชน
อ๋อ บาวชูก้านะ
ให้เหมือนกับที่ปกป้องราชา
แล้วก็กัปตันคาเวียก็ยังไม่มีนะครับอัลโฟกาโต้เช่นกันนะครับ ลูกสนยังไม่มีนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่านักนักพยากรณ์ก็ไม่มีกัมบอลไดเวอร์ไม่มีนะครับ แล้วก็คันช็อกโกชิปก็ยังไม่มีอันนี้คือเจ้าตัวนักดนตรี
นี่คือบทเพลงแห่งความรักและสันติภาพที่ทรงพลังเหนือสิ่งอื่นใด
เยลลี่สวิสลี่นะครับยังไม่มีแล้วก็ตัวอะไรอ่ะบูพาย
หากฉันได้เห็นแสงจันทร์แล้วล่ะก็
ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็วอนไปหา dev นะครับสำหรับตัวที่ยังไม่มี skin นะทำให้มาหน่อยละกันสงสารนะครับตัวอื่นนี่มีแบบสวยเท่กันหมดแล้วนะครับทั้งหมดสำหรับคอนเทนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมปริก PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ